สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาเดินที่ตลาดบ้านบางระจันนะครับ โพเก้าต้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะเดินไปเดินมาก็มาเจอนี่เลยครับ ร้านไอติมม้วนนะฮะซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยเห็นแต่หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นบ้างแล้วสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆเลยนะฮะบนพื้นถาดมันก็จะเป็นเหมือนพื้นเย็นๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างมันเป็นอะไรแต่ว่ามันคงจะเย็นมากๆ แล้วก็นำไอศครีมนะฮะที่บดผสมวันนั้นผมถามเอาอะไรก็บอกว่าเอาเป็นโอริโอนะฮะผสมกันนะฮะแล้วก็มาวางบนถาดแบบนี้นะฮะและใช้ลักษณะเหมือนเกียงนะฮะเกียงที่ใช้ปาดปูนนะฮะสองอันนะครับคนทำนี่เห็นนะชำนาญมากๆเลยนะครับ ปาดจนเรียบนะครับ ให้บางบางปาดไปปาดมาปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็เป็นไงฮะพอเริ่มแข็งตัวก็เริ่มม้วนแบบนี้ครับแบบนี้ฮะหนึ่งอันสองอันครับสามอันครับไล่มาฮะเหมือนแซบปูนเลยไหมฮะโอ้ได้ประมาณห้าอันฮะป๊าบ ม้วนมาแบบนี้ปุ๊บอ่าโอเคครับเตรียมตัวจะได้กินกันแล้วนะฮะแล้วก็หยิบใส่แก้วแบบนี้นี่คือ